นี่นะครับ การตั้งเสาเมื่อกี้ เราก็ ยิงพุกเหล็กแล้วก็เชื่อม เหล็ก สี่หุน เป็นเหล็ก คออ้อยบ้องอ้อยเลย ครับ ไม่น่าจะใช่สี่หุนนะมันน่าจะหกหุนแล้วเนี่ย เหล็ก ใหญ่ แล้วก็ตั้งไว้ข้างบน ข้างบนเราก็ตั้งเอาถังรองไว้ก่อน ส่วนด้านโน้นเราก็ ทำเหมือนกัน ได้เสาสองต้น ถ้าต่อเหล็กก็จะได้อีกต้นเดียวครับหมดเสา
หลบดิ
นี่คือเสาที่ เหมือนจะแข็งแรง เคาะเอา ปูนซีเมนต์มาฉาบไว้ที่จริงมันไม่มีเสาแล้วมันมีรูทั่วเพราะว่า ปลวกมันฉลาดครับเนี่ย มันจะเอาผิวไว้ผิวไม้เนี่ยเอาไว้บางๆอย่างเนี้ยเนี่ย นะแต่เสาทั้งต้นเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แล้วทั้งหมด มันเป็นอย่างนี้ทั้งหมดแล้วเนี่ย คือมันกินหมดเลยทุกต้นอ่ะ จะเหลือตรงกลางๆนู้น ก็คงทุกต้นแหละ ทุกต้นเนี่ย ไม้ หมด คือไม้ทุกตัวเนี่ยมันกินหมดแล้ว กินหมดแล้ว มันขาดหมดแล้ว นี่ตัดเนี่ยขาดหมดแล้วมันขาดเองนะ ไม่ต้องทำอะไรมันก็ขาดไปแล้ว คือมันไม่ลวกใส่ก็ดีแล้ว ทีนี้ วันนี้มาตั้งเหล็ก เสา ตั้งเสานี่เดี๋ยวเอาปูนซีเมนต์กับหินผสมเท หินกรวดเทใส่ แล้วก็ตรงกลางนี่ก็ค้ำอีกตัวหนึ่ง รับน้ำหนัก ตรงนู้นกำลังตั้งอยู่ครับ ทั้งหมดพังหมดแล้วข้างบนพังหมดแล้วเสากลางตรงเนี้ยที่เป็น ตุ๊กตา หลุด แล้วก็ไอ้นี่ร่วงลงมาห้อยลงมาเลยเพราะตุ๊กตาพังไงหนนพังหมดแล้ว ผมสามเหลี่ยมรุด บันไดอยู่ตรงนี้ไกลลิบเลยไม่รู้จะช่วยเขาได้หรือเปล่า มันจับไม่ถึง เนี่ย ประมาณนี้แหละไม่ต้องสุดสักแต่โหผมจับไม่ได้
วางก่อน
จับให้ไม่ได้เลยทำยังไงวะเนี่ย
บันไดวัวจะโค่นเอา
นี่ไงปลวกกินหมดแล้วข้างในเป็นเหมือนกันแหละ รังปลวก แล้วตรงนี้ก็หมดแล้ว เสาต้นนู้นมันหายไปในพริบตาหมดแล้ว คือกินจนไม่มีเสาอะ ตัวนี้ก็คงเหมือนกัน นี่คือที่พักที่อยู่อาศัย มีแต่ปลวกทั้งนั้นเลย อันตราย เสาไม้ที่เป็นปลวกเป็นดิน มันไอ้แมงมุมนี่วะเนี่ย
ไหนวะ
เนี่ยตัวแดงๆลายๆนี่ สไปเดอร์มาออกเหล็ก นี่คือสไปเดอร์แมนปล่อยแสง ปล่อยแสงด้วยนะนี่ โอ้โห มันแสงเป็นไฟพะเนียงเลยเนี่ยวันนี้ เข้าตาผมจะ2-3 เมตรแล้ว 4 เมตรแล้วแหละ ไอ้2 เมตรหลังนี่โอ้โหยังแจ่มเลยอะแป๊ก เรียบร้อย ตาลายขึ้นไส้อาเจียน โอ้ย เดี๋ยวขึ้นไปดูมุมสูงกันหน่อย โอ้ยเห็นจะขึ้นได้ไหมเนี่ย โอ้โห นี่ครับห้องน้ำ ยังไม่รู้จะ เก็บยังไงอุ้ยเอาแล้วขาลงจะลงได้หรือเนี่ย มาเรื่องแล้ว นี่คือมุมสูง ตรงนี้ก็พังไม่เหลือแล้วแหละแต่ยังไม่ทำ จะเอาแค่ตรงนี้
ดวงตาของฉันมันมืดมิด
นี่คือห้องนอน
อะไรตรงนี้วะ
ห้องนอน
เดี๋ยว อ้าว
จะลงไปเชื่อมเหล็กแล้วครับ เอาแค่นี้ก่อนโอ้ยเราจะลงได้ไงวะเนี่ยโอ้ มาเรื่องลงได้ไหมเนี่ย โอ้ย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 น่ากลัวน่ากลัว โอ้ย ครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เครื่องมันร้อนแล้ว ครับติดตามคลิปใหม่นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ